สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks แล้วก็ดูโฆษณาด้วยคอมเมนต์มาก็ได้ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ โอ้โห จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครยอดฮิตประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ไปตีตลาดเมืองจีนทะลุนะ สร้างความโด่งดังให้กับเหล่าศิลปินดาราแจ้งเกิดกันจากเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการมาประดับวงการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำให้รู้ว่าแฟนๆรักแฟนๆหลงจริงๆนะคะ จากที่เมื่อวานหลายท่านคงจะทราบข่าวแล้วว่ามีเหล่าแฟนคลับมวลมหาชนแฟนคลับไปรอเจอน้องหลิงน้องออมถึงตึกมาลีนนท์แบบแทบแตกเลยอะไปนั่งรอกันตั้งแต่ตีสามนะคะ บุกตึกยึดตึกมาลีนนท์เลย โอ้โห เป็นที่ฮือฮากันมาก บางส่วนนี่ต้องไปรออยู่นอกตึกเลยนะ แล้วเมื่อวานก็ร้อนใช่ย่อยเนอะร้อนนะ เพราะฝนไม่ตกหลายวันแล้วใช่ปะ ก็นั่งรอกันอะไรอย่างเงี้ย นับถือใจจริงๆ มีแฟนๆชาวจีนไปรวมอยู่ในนั้นด้วยนะ รู้หรือเปล่าคะ มีข้อมูลล่าสุดชาวจีนเขาคุยกัน เขาบอกเธอรู้ไหม ตอนเนี้ยคนจีนอะมาไทยทะลุสองล้านคนแล้วนะ แล้วน่าตกใจไปกว่านั้นคือ ภารกิจหลักคืออะไรรู้ไหมคะ การมาเมืองไทยของพวกเขาไม่ได้มาเที่ยวชมธรรมชาติช้อปปิ้งอะไรอย่างที่เคยเป็นแล้วนะ คือเขามาคนจีนมาไทยเรื่อยแล้วอะบางทีพวกแฟนๆพวกนี้มากันหลายรอบแล้ว ภารกิจหลังๆของเขาที่หลักๆมาไทยนะตอนนี้คือมาติดตามศิลปินดาราที่ชอบ เออ โอ้โห ปรบมือค่ะ นะ อ่ะ เรามาค่อยๆไล่เลียงความคิดเห็นจากชาวจีนที่มีต่อน้องหลิงน้องออมไปด้วย แล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยว่า เออ ชาวจีนเขามองยังไงกับความดังของทั้งคู่ เขาก็ให้ความรักน้องหลิงน้องออมมากขนาดไหนไม่แพ้คนไทยนะ อ่ะ มาเริ่มกันเลย เนี่ย เขาก็ประมวลภาพนะ จากคลื่นมหาชนที่มารอรับน้องหลิงน้องออมอ่ะ แทบแตก นี่เขาตื่นตาตื่นใจมาก เขาบอกดูบรรยากาศมวลมหาชนวันเมื่อวานสิ เนี่ย เมื่อวานมันเป็น อี พี ตอนจบแล้วใช่ไหม แล้วต่อไปจะทำยังไงกันดีอ่ะ ก็คือปกติทุกวันจันทร์ที่จะมีออก อี พี ใหม่ ก็คือน้องหลิงน้องออมจะต้องออกมาพบปะกับ เอฟ ซี ใช่ป่ะ แต่พอมัน อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วจันทร์หน้ายังไงต่อ ยังไงต่อ ยังมึนๆกันไปต่อไม่เป็นนะคะ ถัดมาจากกุ้ยโจบอกว่า หลิงออมควรค่าที่ เออ คุณค่าที่เธอคู่ควร เออ ต้องพูดอย่างนี้ ในที่สุด อี พี สุดท้าย พวกเธอก็ปังจริงๆ นะจ๊ะ นี่ถัดมาบอกว่าน้องหลิงน้องออมเนี่ยจะต้องแลกมากับความพยายามไปมากเท่าไหร่ถึงจะดังได้ขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะ ขอให้ยิ่งนานวันก็ยิ่งดังเปรี้ยงปังเปรี้ยงปัง ฉันมีแฮปปี้ไปด้วยนะ จากเจียงซูบอกหวังว่าทั้งน้องหลิงน้องออมอ่ะจะจำซัมเมอร์นี้ไปตลอดชีวิต ต้องบอกก่อนว่าคือณตอนเวลานี้ของเราฤดูฝนใช่ป่ะ แต่ทางเมืองจีนคือฤดูร้อนนะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจะจดจำซัมเมอร์นี้ไปตลอดชีวิต จำแน่นอนค่ะ มันประทับจิตประทับใจจริงๆนะ อ่า จากนั้นก็เข้ามาค่ะ กวางตุ้งบอกว่าเนี่ยน้องไบรท์อ่ะพิธีกรหญิงคนเนี้ยรู้สึกชอบน้องหลิงน้องออมนะ ครั้งก่อนมาก็อย่างเงี้ยหัวเราะทั้งรายการนะคะ เนี่ยเขาก็บอกใครๆเห็นก็ต้องชอบน้องหลิงน้องออมทั้งนั้นแหละ มีใครไม่ชอบใช่ไหม อ่า ถัดมาบอก โอ้โห แล้วคนที่ต้องรอแฟนคลับที่ต้องรอน้องหลิงน้องออมอยู่นอกอาคารน่ะ ใจมันต้องได้ขนาดไหนอ่ะ ต้องรักน้องหลิงน้องออมขนาดไหนถึงไปรออยู่ข้างนอกอ่ะ นะร้อนนะร้อนนะ เออ ทำให้อีกคนหนึ่งสงสัยบอก เธอไปอยู่ข้างนอกมาหรอ เธอถึงรู้ว่าว่ามันร้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาเลยบอกฉันไม่ได้อยู่หรอก แต่ตอนเนี้ย เอาจริงๆนะ ประเทศไทยมันก็ไม่ได้ร้อนเหมือนตอนฤดูร้อนแล้วแหละ อู่ฮั่นร้อนกว่า น่าจะเป็นคนอู่ฮั่นนะนะคะ เขียนมา จากเซี่ยงไฮ้ เซี่ยงไฮ้บอกว่า เมื่อวานตอนเที่ยง ที่พวกเออน้องหลิงน้องออมจัดรายการเสร็จแล้วก็ลงมาเจอแฟนคลับใช่ไหมนะ เหอหนานบอกฉันน่ะไปฉันน่ะไปด้วย เข้าเข้าออกออกในนอกอาคารอยู่อย่างเงี้ย คนแน่นไปทุกตารางพื้นที่ เห็นไหมมีคนจีนแฟนๆชาวจีนไปด้วยนะ แทรกซึมอยู่กับแฟนชาวไทยนี่แหละ นะ อ่า จากเหอหนานบอก โอ้ยมีแต่คนรักคนหลงนะ น้องหลิงน้องออมเนี่ยถึงได้มามากขนาดเนี้ย แต่เป็นคุณค่าที่เธอคู่ควร อ่า ยังคงย้ำอย่างนี้นะคะ แสดงได้ถึงอ่ะเขาอินกันมากเคมีมันได้นะ อ่า ถัดมา ถัดมา มาดู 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 พูดอะไรกันต่อ โห พวกแฟนคลับรอนานมากเลยนะ ก็คือรออยู่ข้างล่าง ตั้งแต่ก่อนอัดรายการจนอัดรายการเสร็จ แล้วก็เนี่ยหลังอัดรายการถึงจะได้มาเจอน้องหลิงน้องออมอ่ะนะคะ คนจากกวางตุ้งบอกได้ยินมาว่ามารอกันตั้งแต่ตีสามแน่ ตั้งแต่ อ๋อ เขาบอกมีคนไลฟ์บอกว่ามารอตั้งแต่ตีสามนะ อีกคนนี้ก็เข้ามาบอกว่า อี พี สุดท้ายคนมันก็เยอะอย่างนี้แหละ เนี่ย น้องหลิงน้องออมจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตแน่ๆ โอ้ มันซาบซึ้งจริงๆนะ เออ เป็นใครก็ลืมไม่ลงหรอก นี่บอกว่าช่องสามเนี่ยต้องขยายพื้นที่แล้วนะ อย่างน้อยมียิมหรือสนามกีฬา ให้แฟนๆเข้าไปนั่งนั่งคุยคุยกันแลกเปลี่ยนความเห็นความชอบน้องหลิงน้องออมกันน่ะ ต้องทำสนามขึ้นมารองรับเหล่าแฟนคลับแล้วนะ เออ อ่ะ ข้อเสนอแนะจาก เอฟ ซี อินเตอร์นะคะ จากแอนเวบอกสวยมากๆวันนี้ทั้งสองคนนะ ถัดมาบอกเรื่องที่สองต้องมาแล้วล่ะ คราวนี้ให้หลิงหลิงตามออมมั่ง จีบออมมั่ง อ่า ก็ว่ากันไปนะคะ ถัดมาบอกโอ้โห เห็นอย่างนี้แล้วใจชื้นเลยอ่ะ แฮปปี้แทนนะคะ โห แต่ละคนแบบดีใจไปกับน้องหลิงน้องออมเลยอะค่ะ ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะ โอ้โห ฮอตมากๆนะ บอกนี่มันงานกิจกรรมอะไรหรอ อ่า มีคนเริ่มสงสัย แฟนมีก็ยังไม่ถึงนี่ แต่นี่มันเป็นอีเวนต์อะไรอะ จากเจ้อเจียงเลยเข้ามาบอก เป็นงาน meeting Monday ก็คืองาน meeting ที่ต้องมาเจอกันทุกวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากกวางตุ้งเลยบอก มีทุกวันจันทร์เลยหรอ จากคนจากซานตงเลยเข้ามาบอกว่า ครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเมื่อวานน่ะ ก็ อี พี สุดท้ายแล้วไง คนก็เลยมาตรึมเลย อืม นี่จากซานตงเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมว่า พวกแฟนๆน่ะ ไปรออยู่ที่ตึกมาลีนนท์นั่นแหละของช่องสามอ่ะ เพื่อที่จะได้เจอหลิงออมสักครั้งหนึ่งก็ยังดี เพราะมันเป็น อี พี สุดท้ายแล้วไงคะ กลัวว่าต่อไปนี้จะเจอยากแล้วว่างั้นเถอะนะคะ ซานซีบอก โอ้โห คนที่รออยู่ข้างนอกนี่ ชูนิ้วโป้งให้เลยค่ะ นับถือใจจริงๆ นะ หูเป่ยบอก เฮ้ย แต่วันนี้ที่เมืองไทยมันร้อนมากนะ เออ นะคะ จากเจ้อเจียงอีกคนเลยบอก อากาศร้อนก็ไม่สนน่ะ ก็จะมาใจมันบอกให้มานะ ยุนน้ำบอก โอ้โห แล้วแฟนๆเมืองไทยเขาไม่ต้องไปทำงานเหรอวันนี้ อ่า เขาเริ่มสงสัยนะ จากเจียงซูคนนี้แหละที่มาบอก เท่าที่ฉันรู้นะ ช่วงนี้อ่ะ คนมาไทยอ่ะ ทะลุสองล้านคนแล้วนะ แล้วก็โดยปกตินะ พวกเขาอ่ะมาทำอะไรที่เมืองไทยรู้ป่ะ มาตามดารา โห โคตรน่ากลัว อ่า นะคะ จากปักกิ่งบอกว่า เธอดูข้อมูลนี้จากไหนอ่ะ โห รัฐบาลไทยอ่ะ ไม่คิดที่จะแต่งตั้งทูตทางการท่องเที่ยวจริงๆหรอ อ่า นะคะ อ่ะ ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะจาก inter fan นะ คนที่เข้ามาบอกว่านักท่องเที่ยวจีนมาไทยทะลุสองล้านบอก ก็ก่อนหน้านั้นน่ะฉันน่ะอยากจะมาเมืองไทยใช่ป่ะ ก็เลยศึกษาเมืองไทยหน่อยว่ามีอะไรอะไรอะไร แล้วอยู่ดีมันก็มีข่าวลักพาตัวเยอะอ่ะ ฉันก็เลยล้มเลิกแผนนี้ไป อ่ะก็ยังมีคนกลัวอยู่บ้างนะคะ แต่ส่วนมากก็เป็นจีนกับจีนทำกันเองอะนะ เออ อ่ะ จัดมาจากเจียงซีเลยบอก โอ้โห แต่ได้ยินมาว่าเขาหยุด เขามีวันหยุดราชการนะเมื่อวานอะ คนก็เลยเยอะ อ่ะ ก็หยุดวันแม่ของเราอะนะคะ จากกวางซีค่ะ บอกว่าในที่สุดน้องออมก็เปล่งประกายแสงแล้วนะคะ รักรักรัก เออ นะ เทียนจีนบอกรักมากๆ คู่นี้รักมากๆ นะ เออ มีแต่คนบอกนะ ขอเรื่องที่สองตามมาเลยดีกว่า นะ เลิฟมากคู่นี้ คือแต่ละคนบอกว่าไปไม่เป็น วีคหน้าจะยังไงไปไม่เป็นเลย วันจันทร์จะยังไงนะ อ่า ถัดมาบอก โอ้ ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงน้องหลิงน้องออมสมควรได้รับสิ่งนี้แล้วนะ อ่า มาจบกันที่คอมเมนต์จากไต้หวันบ้าง ไต้หวันนะ ไม่ใช่ดังแค่จีนนะคะ ไปทั่วเอเชียนะ จากไต้หวันบอกว่า หวังว่าหลังจากเนี้ย ช่องสามจะวางแผนงานให้น้องนะ หางานปังๆเปรี้ยงๆให้น้องนะ แบบงานดีๆอ่ะ ไม่งั้นอ่ะ เสียของ แบบอุตส่าห์ดังซะขนาดนี้อ่ะ แล้วถ้าไม่ป้อนงานดีๆให้ภายหลังเดี๋ยวแบบเสียของ เออ พูดเงี้ยนะ อ่ะ แต่ละคนฟังแล้วดีใจกันไหมคะ ดีใจนะ แฮปปี้นะ นานๆทีดาราไทยเราจะไปตีตลาดเอเชียเลยก็ว่าได้นะ อ่ะ เมื่อวานใครไปรอรับน้องหลิงน้องออม ที่เหตุการณ์ตึกมาลีนนท์แตกบ้าง อ่ะ ยอมรับมาเลยนะ มาแชร์เหตุการณ์กันได้ค่ะ มาเล่าเหตุการณ์กันได้ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ